สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา แนะนำวิธีการถอด ถาด สำหรับใส่ผงซักฟอกและน้ำยาปรับผ้านุ่ม สังเกตได้ เวลาที่เราดึง สุดเนี่ยมันจะติดตัวล็อกอยู่ เพราะฉะนั้นเราสามารถถอดถาดที่นี้ได้ โดยการเอานิ้ว กดไปที่สัญลักษณ์ปุ่มกดกดครับแล้วก็ดึง มันจะติดเขี้ยวล็อกตรงนี้ งั้นเราสามารถถอดชิ้นนี้มาทำความสะอาดได้ เนี่ยครับ ทำความสะอาดในรู ทำความสะอาดตรง ช่องสำหรับการไหลของน้ำยาปรับผ้านุ่ม นะครับ ดึง ทำความสะอาดได้ทุกชิ้นเลยครับล้างน้ำให้สะอาดเสร็จแล้ว ประกอบกับเข้าไป ครับ แบบนี้ แล้วเราก็ดันเข้าไป ปึ๊บ แบบนี้ครับ ดึงไม่ออกแล้ว เรียบร้อยครับขอบคุณครับ